บ้านที่มีเลขเก้านะ จะนำพาสิ่งใดมาให้คุณเนาะ จะส่งเสริมคุณในเรื่องใดในด้านใดนะคะ อ่า ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วบ้านของคุณมีเลขเก้าอยู่นะคะ ต้องฟังเลยนะ แม่ต้อมจะเลือกไพ่ให้สามใบนะคะ มาดูซิว่าบ้านของเรานี้ที่มีเลขเก้านี้จะส่งเสริมคุณในเรื่องใด อันดับแรกเลยนะคะ จะส่งเสริมคุณในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวกับการมีชื่อเสียง ศิลปะศิลปินนะคะ จะทำให้คุณมีเมตตามหานิยมมากๆนะคะ บางคนนี่อาจจะเป็นค้าขายออนไลน์นะคะ เปิดเพจ Facebook อะไรบางอย่าง เปิดช่องอะไรบางอย่างนะคะ แล้วมันปังมากๆนะ คุณมีเมตตามหานิยมในเรื่องส่วนนี้เลยในการค้าขาย ในการทำมาหากินศิลปะศิลปินนะคะ คุณจะมีงานใหม่เข้ามาเรื่อยๆเลยอะถ้าคุณแบบเป็นคนที่มีออเดอร์ใหม่ๆเรื่อยๆ รอออเดอร์ใหม่เรื่อยๆเนี่ย คุณจะมีออเดอร์ใหม่เข้ามาเรื่อยๆ มีออเดอร์เข้ามาเนาะ มีการงานเริ่มต้นใหม่ที่ดีมาเรื่อยๆ แล้วก็คุณประสบความสำเร็จได้อย่างไวมากๆ คุณเป็นคนที่มีความสำเร็จไวมากๆอะ บ้านหลังนี้จะส่งเสริมคุณในเรื่องการงาน ชื่อเสียง และความสำเร็จที่ไวมากๆนะคะ โอ้ The World บ้านหลังหลังที่หลังที่คุณอยู่นี้ที่มีเลขเก้า ส่งเสริมคุณในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ นะคะ จะทำให้คุณเป็นคนที่ทำมาค้าขายอะไรก็เจริญรุ่งเรือง เป็นคนที่เฉลียวฉลาดทันคนทันโลกมากๆ คุณสามารถ มีความโชคดีซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้าน ซื้อทองเก็บไว้มีเงินเก็บมีความมั่งคั่ง มีความอุดมสมบูรณ์ นะคะ มีลูกมีครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นะ ไม่ว่าบ้านหลังนี้คุณจะเช่าอยู่ หรือจะเป็นร้านค้าขายที่คุณนั้นเช่าอยู่ทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ แต่ณปัจจุบันนี้คุณอยู่นั้นมีเลขเก้า นะคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ไม่อดอยากแน่นอนนะคะ อาหารการกินมีทุกอย่างมีครบให้คุณได้กินไม่อดอยากอย่างแน่นอน สิ่งที่จะเสริมหนึ่งหน้าบ้านควรจะมีน้ำ แล้วก็เลี้ยงปลาด้วย ปลาเลยก็ได้ นะคะ มีน้ำพุ มีน้ำอยู่หน้าบ้าน และต้องมีแสงสว่าง ในบ้านต้องมีแสงสว่าง ห้ามสกปรก ห้ามรก มีแสงสว่างหรือแสงที่มันเป็นระยิบระยับก็ได้นะคะ ให้มันดูว่าในบ้านนะ หรือในร้านไม่มืดครึม ห้ามอึมครึมเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ควรจะมีไม้ประดับนะ ต้นประมาณสักกำมือก็ได้ มาตั้งไว้ที่หน้าบ้านนะคะ เพื่อเสริมความมั่นคงนะคะ อันนี้แม่ต้อม เพราะว่าไพ่ The World พอไพ่ The World ขึ้นมาปุ๊บ แม่ต้อมจะจะแนะนำในเรื่องของฮวงจุ้ยบวกไปด้วยนะ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะ คุณแบบโชคดีมากๆเลยนะคะ คุณได้ทั้งรู้ว่าบ้านของคุณส่งเสริมเรื่องอะไร และคุณได้ฮวงจุ้ยด้วยอ่ะ เออ คือคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ใครที่อยู่บ้านเลขเก้านะ โชคดีเฮงมากๆค่ะ